เราจะมีความสุข
อืม
คนรับก็มีความสุข
ครับ
แล้วเราอย่าไปคิดอะไรว่าการให้คือจะต้องได้รับอะไร ห้ามถามเด็ดขาดว่าให้แล้วทำแล้วได้อะไร
อืม
ไม่ไม่ควรถามคำเหล่านี้
อืม ครับผม
เราต้องให้ด้วยใจ เราต้องทำด้วยใจ
อืม ทำด้วยใจ
ฉะนั้นอย่างคุณไปเป็นกรรมการสงเคราะห์ คุณถามว่าคุณได้อะไรไม่ต้องถามเลย
ครับผม
ว่าเราจะได้ความสุขอย่างหนึ่ง
อะอันนั้นแน่นอนเป็นความสุขถูกต้องครับผม
ฮะถูกไหมครับ บางคนเขาไม่เข้าใจบอกว่า โอ้ยทำนู่นทำนี่ให้ไปให้มาตั้งเยอะแยะไม่เห็นได้อะไรบอก นั่นแหะคือเข็มของกรรมการสงเคราะห์นั่นแหละคือความสุขอย่างหนึ่ง
อืม อืม
คือเป็นเกียรติอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณเอาเงินไปซื้อมาไม่ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ โอ้วันนี้ผมก็โชคดีมากเลยนะ มาสัมได้มาสัมภาษณ์คุณประสงค์เนี่ย
ครับฮะ
ผมก็ได้เรียนรู้ใน
ครับ
ในหลายเรื่องนะเนี่ย
ฮะ ครับ
คุยไปผมก็รู้สึกดีไปด้วยนะครับเนี่ย
ครับฮะ
คราวนี้พูดถึงในเรื่องของตัว ตัวตนของคุณประสงค์มาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทำไมถึงเป็นมาควิส ทำไมถึงใช้ชื่อว่า
มาควิสอ๋อพอดีเมื่อ
มาควิส
สามสิบกว่าปีที่แล้วสี่สิบ สามสิบห้าปีที่แล้วพอดีผมได้รู้จักกับคนสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง
ครับ ครับผม
ซึ่งเขาชื่อมิสเตอร์แฮนรี่มาควิส แล้วเขาก็มาหาผมในเมืองไทย
อืม ครับผม
ผมก็พาเขาไปทานอาหารซีฟู้ดเขาก็บริการเขาเขาก็ประทับใจผมใหญ่เขาก็เลยเอาเงินตั้งหลายสิบล้านจะมาฝากผมแต่ผมบอกว่าผมไม่ใช่ธนาคาร
อืม อืม
ระหว่างนั้นธนาคารดอกเบี้ยดีมากเลยร้อยละสิบหกต่อปี
อืม เอามาให้ลงทุนเหรอครับ หรือว่าฝากเฉยๆโอ้โฮ
มามาฝากเฉยๆฮะ แล้วผมบอกว่าผมไม่ได้ธนาคารผมจะก็พาเขาไปฝากเงินเขาบอกผมมีนิสัยดีมากเอาชื่อนามสกุลเข้าไปตั้งชื่อบริษัทเลยรับรองเจริญแน่แล้วแกก็แนะแนะสิ่งต่างๆที่ที่ดีๆให้ผมนะฮะ
ครับผม อืม อืม ครับ
ผมฟังแล้วก็เอ๊ะรู้สึกประทับใจซึ่งเขามีเงินเยอะมากเลยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับผม
เขาชื่อมิสเตอร์แฮนรี่มาควิส แล้วเขาเลยบอกเอองั้นผมก็บอกงั้นมาควิสแปลว่าอะไรเขาก็อธิบายให้ผมฟังว่า
อืม เอาแบบ
มาควิสจริงๆแล้วแปลว่าท่านลอร์ด เป็นคนอังกฤษนะฮะ
อ๋อ ครับ ๆ แปลว่าท่านหลอด
แล้วก็ก็บอกว่าโอเคงั้นคุณเอาไปตั้งชื่อมาควิสเลยตั้งแต่นั้นมาก็เอามาตั้งเป็นมาควิสฮะ
ครับผม
มาควิสก็มีตัว M นำหน้าก็คือ money
อ๋อ
ฮะอย่างนั้นฮะครับอย่างนั้นเป็นต้นฮะ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง ผมก็พยายาม search หาอยู่นะครับมาควิสแปลว่าอะไรถ้าเกิดเป็นภาษาฝรั่งเศสก็อาจจะมากีสอะไรเงี้ย
ครับ ฮะฮะ ฮะมาคีครับฮะฮะฮะมาคีใช่ครับ
อ่าใช่ไหม มากีใช่ไหมฮะ แล้วก็พอเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็จะออกเป็นเสียงเป็นมาควิส
ใช่ครับมาควิสนะฮะ
ซึ่งคำแปลก็อย่างที่คุณประสงค์ได้ได้เรียนให้ทราบเนี่ยแหละครับ
ครับฮะแปลว่าท่านหลอดนะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นชื่อของบุคคลท่านหนึ่ง
อ่า เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ครับ
อืม ใช่คุณนายท่านผู้ผู้ใหญ่ครับผม
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
ก็นี่นี่คือที่มาของมาควิส
มาควิสใช่ครับฮะ
อืมอืม
คือเขาประทับใจผมว่าผม service เขาดี
ครับ
โดยที่ว่าเขา มาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาไม่มีคนไทยรู้จักกัน
ครับผม
บังเอิญมีเพื่อนเป็นฮ่องกงด้วยกันเขาก็เลยแนะว่าให้ไปหา
อืม
คนที่ชื่อประสงค์ในเมืองไทยเขามาถึงเมืองไทยเขาก็โทรศัพท์หาผมนะ
ครับผม อืม
ผมก็ขับรถไป take care และไป service เขาทำให้เขาประทับใจ
อืม ครับผม
แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็ระหว่างนั้นเขาก็สอนเราเรื่อยว่า
คือถูกคอกัน
ฮะใช่ครับฮะ
นะฮะแล้วเขาก็เห็นในความที่เรา เป็นคนจิตใจที่ดีงามเขาก็เลย
ใช่ครับ ฮะใช่ครับใช่ครับ
เอ่อยินดีที่จะเหมือนกับเหมือนกับร่วมลงทุนไกลๆไหมฮะอย่างงี้
ฮะ เอ่อคล้ายๆแต่ไม่ไม่เขาไม่ได้เอาทุนทุนมาให้แต่เขาจะเอาเงินมาฝากแล้วบอกว่าผมไม่ได้ธนาคารผมพาเขาไปฝากที่แบงก์กรุงเทพ
คล้ายๆครับ ครับผม
ระหว่างนั้นทางธนาคารเขาไม่รับฝากเงินนอก
อืม คนต่างชาติครับผม
เออคนต่างชาติเขาบอกเขาไม่รับเขาก็ได้เอาเอาเงินกลับไปของเขาฮะอย่างนั้นเป็นต้นฮะ
ครับผม อ๋อครับผมแล้วสินค้าตัวแรก
ครับ
ของมาควิส
ครับ
คืออะไร
สินค้าตัวแรกของมอร์คิสก็คือทำพวกนาฬิกาเลยฮะ
อ๋อเป็นนาฬิกาเป็นนาฬิกาข้อมือนาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาตั้งฮะ
ฮะเป็นนาฬิกาฮะ แขวนนาฬิกาตั้งโต๊ะทุกชนิดเลยครับนะ
อ่าครับผมแล้วเวลาจะซื้อนี่จะซื้อที่ที่ไหนฮะ
ก็ คือซื้อได้ตามเอ่อจริงๆแล้วผมไม่เคยขายห้างนะเพราะว่าห้างเขาแบบเอ่อสั่งของเราแล้วเวลาจ่ายเงินเราช้ามากเขาขายของเราเป็นเป็นหลายล้านแล้วก็ไม่ค่อยให้เงินเราเงินสดก็ยังให้เอาของเราไปดองอีกตั้งสามสี่เดือนฝ่าจะได้เงินเขา
ครับผม อ๋อ ครับผม
ฉะนั้นเราก็ขายเองเลยก็คือขายว่าเราก็มีขายส่งทั่วไปก็มีคนมารับขายส่งไปเรื่อยๆฮะ
ครับผม
ทำอย่างนี้ไป
อ๋อ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็พยายามทำผลิตส่งไปที่อิตาลี
อ๋อ
ส่งไปที่อเมริกา
ครับผม
แล้วก็ส่งไปที่ฮ่องกงด้วยครับตอนนั้นระหว่างนั้นก็ส่งฮ่องกงเยอะมากครับ
อืม อืมคือสรุปแล้วก็คือส่งไปหลายประเทศมากเลยแล้วก็ฮ่องกงนี่อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นประเทศคู่ค้าหลักเลย
อย่างเงี้ย ใช่ครับ เป็น ฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะไป re-export ฮะไป trans transfer ให้กับประเทศอื่นๆอย่างนั้นเป็นต้นฮะ
อืม ครับผม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกันว่าสินค้าแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็
ครับ ฮะ ได้ครับยินดีครับ
ก้าวหน้าไปถึง
ครับ
ถึงไหนแล้วอีกนะครับผม
ครับครับ
ในช่วงนี้ก็คงต้องพักสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับผมยังอยู่กับคุณประสงค์เบญจวรธรรมครับกรรมการผู้จัดการบริษัทมาควิสจำกัดนะครับผม พักสักแป๊บนึงเมื่อกี้ดีขึ้นไหมครับ
ครับโอ้ดีมากเลยครับ <laughs> ฮะได้ดื่มน้ำฮะครับ
นะดื่มน้ำได้ดื่มน้ำอุ่นนิดนึง อ่าผมก็ดีขึ้นเหมือนกันฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องสินค้านิดนึงผมขอถามนิดนึงนะครับว่า
ครับ
ที่มาควิสเนี่ยนะครับผม
ครับ
คุณประสงค์ทำคนเดียวเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อตั้งแต่ต้นเราทำคนเดียวฮะ
อืม
ฮะแล้วก็พอเดี๋ยวนี้ลูกๆเขาจบปริญญาโทจากออสเตรเลียมาก็มาช่วยฮะ
มี มีลูกกี่คนครับโทษครับ
มีลูกผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนฮะ
หนึ่ง ลูกลูกลูกชายหนึ่งคน
ครับ
ลูกสาวสองคน
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือแล้วไปเรียนนี่ไปเรียนทางด้าน ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าไปเรียนทางด้านเกี่ยวกับดีไซน์โดยเฉพาะเลยป่ะครับ
อ๋อไม่ครับคือลูกสาวคนโตจบปริญญาโทที่ออสเตรเลียที่ที่เพิร์ธนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ ลูกชายก็จบที่เอ่อเอแบคแล้วก็ไปต่อที่เซี่ยงไฮ้
ครับผม
แล้วก็พอพอเสร็จปุ๊บแกก็คล้ายๆมีหัวเหมือนผมผมไม่ได้จบเรียนดีไซน์นะฮะแต่เราก็ดีไซน์เองได้เป็นเพราะว่าอาศัยว่าหนึ่งเรามีความชำนาญเราไปเดินทางไปต่างประเทศบ่อยก็ไปเกือบทั่วโลกมาแล้วครับ
อ๋อ ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ก็เลย เอ่อทำให้ลูกชายเขาก็มีอาจจะมีสายเลือดเพราะว่าในการดีไซน์แบบอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็ลูกชายก็เรียนไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้พอเรียนเสร็จปุ๊บแกก็บอกเอ๊ะทำไมเราไม่ส่งของมาเมืองจีนมาขายกับเขาบ้างเพราะ
อืม ครับ อืม
ประชากรเขาเยอะเราน่าจะเอาเงินเขาเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นฮะ
ครับ อ๋อโอ้โหโหการค้ามาก
ฮะและแกก็พยายามที่จะทำอันนี้ฮะอย่างนี้เป็นต้นและลูกลูกสาวคนเล็กก็
ครับผม แล้วใครครับผมใช่ไหม
ตอนนี้จบปริญญาโททางด้านบัญชี
ครับ
กับทางคอมพิวเตอร์
ครับผม
ได้สองปริญญาโทเป็นเกียรตินิยมด้วยนะครับ
อืม โอ้โห
ลูกสาวคนเล็กนะฮะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่
อืม
แล้วก็ทำงานอยู่กับบริษัทซิสเตอร์ไม่ต้องเสียเงินนะฮะ
อืม
ทำเรียนด็อกเตอร์ไม่ต้องเสียเงินนะฮะเพราะทาง
เอ่อบริษัทออกให้รัฐบาลออกให้
ทางรัฐบาล ไม่รัฐบาลฮะรัฐบาลออสเตรเลียได้ทุนฮะเป็นนักเรียนทุนด้วยฮะครับครับ
ได้ทุน โอ้โหเก่งเก่งจริงๆสบายใจเลยคุณพ่อมีหน้าตอนนี้เดินสายทำบุญได้ตลอด
ครับอย่างเงี้ยฮะ ฮะมันก็สบายหน่อยฮะครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ลูกๆเข้ามาช่วยดูแลงานด้านนี้เยอะไหมฮะ
ก็มีลูกสาวคนโตกับลูกชายฮะ
ที่เข้ามาดูแลใช่ไหมฮะ
ฮะและคนเล็กก็ตอนนี้ยังอยู่ออสเตรเลียครับ
อื
ฮะอย่างนี้
ม คราวนี้ใน ในสินค้าที่เราเห็นอยู่
ครับ
นะตอนนี้นะครับผมผมเห็นแต่ละอันแล้วก็
ฮะ
อย่างเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย เก๋มากเลย
ครับ
นี่คือ อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเป็นนาฬิ
ภาษาจีนอักษรจีนนี่คืออะไร
นา นาฬิกาตั้งโต๊ะนะฮะเขาเขียนเขียนว่าเป็นภาษาจีนคำว่าหกนะฮะหกแปลว่าวาสนา
อ๋อ ฮกมาจากฮกลกซิ่วอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
ใช่ครับมาจากฮกลกซิ่วครับฮะใช่ฮะ
อ๋อ
บังเอิญตัวนี้ลูกชายเขาดีไซน์แบบขึ้นมาแล้ว สีสันแล้วก็กระจกอะไรเราตัดเองทำเองในนี้หมดเลยฮะ
ครับผมอ๋อตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยว
ครับฮะใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ ว่าเหมาะที่จะเป็นของขวัญวัน เกิดบ้าง
อืม
ขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้ฮะเป็นอย่างเงี้ยเป็นของชำร่วยของซูวีเนียร์ส่งให้กับ
ครับผม
ผู้รับเขาก็รับแล้วก็จะมีความสุขฮะอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเวลาเราได้รับของเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นของพื้นๆไปใช่ไหมครับหรือหรือจะเป็นผลไม้เป็นคุกกี้อะไรเห็นแล้วก็บางทีก็
ฮะ ครับ ฮะ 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 ฮะ
เหมือนกับมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็บางทีได้เยอะด้วย
ใช่ครับใช่ ฮะใช่ครับใช่
คนแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเรารู้สึกพิเศษ
ครับ อันนี้ไม่มีใครมีเลยอันนี้มีทั่วโลกเรามีเราเจ้าเดียวที่เราเขียนดีไซน์แบบเองขึ้นมา
อืม
ครับ คือคือลูกชายเรียนภาษาจีนกลางแล้วก็สามารถจะเขียนหนังสือเขียนอ่านออกเขียนได้ด้วยฮะ
ครับ
อย่างนั้นเป็นต้น
ก็เดินเข้ามาปุ๊บผมเห็นโอ้อันนี้อะไร
ฮะ
มี
มันสะดุดตาใช่ไหมฮะฮะ
ใช่สะดุดตาเลยแล้วก็มีพี่เขาก็ถามผมเหมือนกันว่าพี่ทีมงานเนี่ยเขาก็ถามอันนี้อะไรอะไรเงี้ยผมก็เนี่ยฮะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ ในกาหกครับแปลว่าวาสนาถ้าคนไหนได้รับไปปุ๊บก็จะมีวาสนาดี
อืม อื
ฮะอย่างนั้นไปฮะ
ม แล้วถ้าเกิดใครอยากมีวาสนาจะไปซื้อได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ยอันนี้
เออซื้อได้ที่บริษัทมาควิสครับ
แล้วบริษัทมาควิสนี่
นะฮะ ตั้งอยู่ที่เอ่ออยู่บนถนนจรัญซอยยี่สิบเก้านะริมถนนใหญ่นะฮะไม่ต้องเข้าซอยครับ
อ๋อ
ครับ หาง่ายมากฮะไปถึงจรัญยี่สิบเก้าก็จะเห็นบริษัทมาควิสเลยครับ
อ๋อ
ฮะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับผม
ใช่ครับ
นาฬิกาตั้งโต๊ะอันนี้นี่นอกจากแบบนี้
อันนี้ทั้งแขวนก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้ก็แขวนได้เหรอครับ
ฮะ เรียกว่า two in one ฮะจะแขวนตามผนังได้เลยฮะแขวนที่ฮะใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อคือตัวนี้เป็นตัวตัวตัวนี้เป็นตัวตั้งไว้เฉยๆแต่ตัวข้างในนี้คือถอดออกมาแล้วก็แขวน
ใช่ครับฮะ ฮะ ฮะฮะแล้วถอดออกมาแขวนที่ผนังได้ฮะ
อ๋อแล้วเวลาซื้อนี่แถมอันนี้ให้ด้วยไหมฮะถ้าจะเอามาตั้งโต๊ะ
เอ่อก็แถมให้ด้วยครับ
มีมีด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะฮะแถมให้ฟรีด้วยฮะและราคาก็ถูกมากเลยฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้อย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ประกันให้ตั้งสิบปีนะตัวละพันสองร้อยห้าสิบบาท
พันสองร้อยห้าสิบบาท
ประกันให้สิบปีเสียเปลี่ยนฟรีเลยนะฮะ
สิบปีหมายถึงอะไรครับคือถ้าหยุดเดินเกี่ยวไหมฮะ
ฮะ ฮะเครื่องเสียปุ๊บเราเปลี่ยนให้เลยครับครับ
อ๋อเครื่องเสียนะฮะถ่านหมดไม่นับ
ฮะไม่นับฮะถ้าอย่างนี้ไปทำกระจกแตกก็ไม่นับ
<laughs> นึกว่าประกัน นึกว่าประกันทาน <laughs> อ๋อเอากระจกแตกฮะ
ครับอย่างนั้นไปฮะ
งั้นใครที่มีลูกเล็กต้องระวังหน่อย
ฮะใช่ครับ
หรือว่ามีนะ
ถ้าปกติเขาจะแขวนบนผนังสมมติลูกเด็กๆเขาจะยื่นมือไม่ถึงเลยครับอย่างนั้นไปฮะ
ครับ อ๋อไม่ฮะอาจจะแบบเขวี้ยงลูกบอลอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลย
หรือมีแฟนอารมณ์ร้ายอย่างเงี้ย
ฮะใช่ใช่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งฮะ
<laughs> นะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้อะครับอันนี้
อันนี้เออ
อันนี้ก็เก๋ฮะอีกอันหนึ่ง
ฮะเก๋เพราะว่าหนึ่งเราทำแบบเป็นนาฬิการูปเก้า
ครับ
ถือว่าเป็นรัชกาลที่เก้าแล้วก็ทำเป็นตัวหนังสือเอ่ออาราบิกเป็นเก้าเพื่อที่ให้เป็นแบบพวกวัยรุ่นจะชอบฮะอันนี้เป็นนาฬิกาแขวน
อ๋อ
ผนังนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นก็ได้เอาขาตั้งมาตั้งให้ดูว่านาฬิกาแขวนผนังและถ้าผนังพื้นๆแบบแขวนอันนี้มันจะเด่นมากเลยครับอันนี้ครับ
อืม ครับ อ๋อแล้วคือ
และราคาก็ถูกมากฮะ
เท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทเองฮะ
อู้
ครับ
อันนี้อันนี้โอเคนี่นี่คือหมายถึงว่าอันนี้ก็สวยแล้วก็คุ้มค่าราคานะครับอันนี้ก็คือแปลกใจเออราคาลงมาเยอะมากเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
แล้วนี้ถ้าเกิดขายที่เมืองนอกนี่จะแพงกว่านี้ไหมฮะ
อันนี้ เมืองนอกเขาจะขายอนละสิบสิบกว่ายี่สิบเหรียญฮะยี่สิบเหรียญ
อ๋อ
ยู เอส นะครับ
โอ้โหยี่สิบเหรียญก็สามพัน
ฮะ ไม่ครับยี่สิบเหรียญ ยู เอส ก็ประมาณหกเจ็ดอ่ะหกหกเจ็ดร้อยบาทเองครับ
อ๋อหกพัน หกพัน อ๋ออ๋อใช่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 
ใช่ครับหกเจ็ดร้อยบาทนะใช่ครับ
อ๋อ ก็คือจะแพงกว่า
ฮะ
นิดหน่อยหนึ่ง
นิดหน่อยฮะครับอย่างนี้ไหมฮะแม้แต่ถ้าเราขายส่งใน
นิดหน่อยหนึ่ง
กรุงเทพถ้าคนเขาซื้อจำนวนเยอะขึ้นฮะ
ครับ
ราคาจะถูกมาก
อ๋อจะถูกลงอีกอ๋อใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็น
ฮะจะถูก ฮะ เดือนหนึ่งก็ตกละสามร้อยกว่าบาทเราจะลดเป็นพิเศษให้ฮะ
ขาย อ๋อแบบซื้อเป็นขายส่ง
ใช่ครับ ลดไปเอ่อเคยเป็นขายส่งให้
ขายส่งนี่กี่กี่ชิ้นเรียกว่าขายส่งอะครับ
ก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยชิ้นขึ้นไป
หนึ่งร้อยชิ้นถึงจะเรียกว่าขายส่ง
เราก็จะคิดเหลือราคาตัวละแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเอง
อ๋อ
ฮะ จากห้าร้อยห้าสิบบาทนี้เป็นต้นฮะ
แต่แต่ที่แต่ที่สำคัญก็คือว่า นาฬิกาแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีขายตาม
ครับ อ๋อไม่มีฮะมีเงินมีเงินฮะไม่มีฮะไม่มีฮะ
ห้างทั่วไปเซ็นทรัลไม่มีประมาณว่าถ้ามีเงินถึงมีเงินถ้าของไม่มีก็ซื้อไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับฮะต้องมาที่มาคริสตี้เดียวครับ
ก็คือต้องมาที่มาควิสที่เดียว อืม
เพราะเราไม่ได้ขายตามทั่วไปนะครับ
ครับผม
ฮะอย่างนั้นเป็นต้น
อืมแล้วอันนี้อันนี้ตัวนี้สำคัญ
อย่างเช่นนาฬิกาอย่างนี้นะฮะอันนี้เราทำเป็นรูปหน้าคนเห็นไหมครับ
ครับผม ครับผม
ฮะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะและเราสามารถจะพิมพ์ชื่อบริษัทอันนี้ให้เขาไปได้
ครับผม ครับ
เพราะว่าอันนี้ราคาก็ถูกมากเลยตัวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทเอง
อืม อ๋อตัวนี้สามร้อยกว่าบาท
ฮะทั้งเป็น two in one เป็นตั้งโต๊ะก็ได้เป็นแขวนก็ได้
ครับ
และอันนี้วัยรุ่นเขาจะเห็นพอแขวนปุ๊บเขาจะเห็นเก้ากับสามเป็นลูกกระตาแล้วก็มีปากมีอะไรนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับฮะเป็นแบบนี้ไป
อืม อื ม แสดงว่ารูปรูปแบบในการดีไซน์นี่น่าจะมีมากกว่านี้อีกใช่ไหมเนี่ย
ฮะ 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 เพราะมีเป็นห้าร้อยกว่าแบบเลยครับ
อ๋อห้าร้อยกว่าแบบวันนี้คือนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ฮะอย่างนั้นเป็นต้น ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับฮะฮะ
ใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งในการที่จะ
ฮะ
ที่จะมาโชว์นิดเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีห้าร้อยกว่าแบบแล้วนอกจากนาฬิกาแขวนนาฬิกาตั้งโต๊ะแล้ว
แล้วก็มีนาฬิกาข้อมือครับ
นาฬิกาข้อมือ
อย่างเช่นนาฬิกาข้อมือตัวนี้นะฮะเราทำทำขึ้นมาแบบว่าทำเป็นทั้งเอ่อพิงโกก็ได้ทำเป็นทองก็ได้
ครับ ครับ
แล้วเราก็ดีไซน์แบบของเราเองทำเป็นเรือนบางตัวเรือนทำด้วยทองเหลืองแท้แล้วก็ชุบสามไมครอนให้
ครับ อื
และเดือนหนึ่งเราขายอยู่แค่พันกว่าบาทเอง
ม อ๋อ
ฮะราคาไม่แพงฮะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
นี่คือคือเป็นเป็นทอง
เป็นทองเอ่อชุบแบบ สิบสี่ เค
ทอง สิบสี่เค
นะฮะทำเป็นทอง
นะครับ
สิบสี่เค
จะลอกไหมครับ
เออลอกมันลอกแต่ต้องหลายปีอ่ะสองสามปี เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเหงื่อของคนเราว่าเค็มไหมเปล่า
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อันนั้นจะเกี่ยวกับเออ
เพราะอันนี้ไม่ใช่ทองคำแท้ อันนี้เป็นทองชุบแต่ทองชุบเราชุบให้หนาหน่อย
ครับ อืม
อย่างเช่นเดือนเดือนนี้ใส่มาสามปีกว่าแล้ว
ครับผม
ก็ยังเงาเงาและสวยมากเลยฮะ
ครับ อ้าวยังดูเงาอยู่เลยนะ
ฮะฮะนี่ใช้มาเลย เพราะว่าพอตกเย็นเราก็จะเอาน้ำเปล่ามาลูบเช็ดเหงื่อเราก็ไม่ติดมันก็ให้
ต้องดูแลรักษาด้วย
ใช่ครับฮะอย่างเงี้ยฮะ
เออแต่จริงๆแล้วคนคนที่จะใช้ของเนี่ยต้องต้องรักษาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับต้องรู้จักฮะฮะใช่ครับใช่ครับฮะ
อ๋อจริงๆเขาบอกว่าในการที่ก่อนเข้ารายการได้มีโอกาสคุยกับคุณประสงค์ก่อนเนี่ยจริงๆนาฬิกาข้อมือนี่
ครับ ครับ ฮะ
ก็ที่มาผลิตเนี่ย
ครับ
มีที่มาที่ไปเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วก็ทำชื่อเป็นประสงค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยทำ พี เอสพี
ครับผม
เอส ก็ย่อมาจากประสงค์บางคนชื่อประเสริฐประเสริฐก็จะเป็น พี พีเอส
พี เอสครับผม
ก็ได้ประสิทธิ์ก็ได้นะ
อ่าฮะ
ประสานก็ได้ใช่ไหมฮะก็ทีนี้คนเขาเห็นปุ๊บเขาก็อยากจะซื้อ
ครับผมอืม ครับผม
เพอเอิญเมื่อ ปีปีที่แล้วมีนายพลคนหนึ่งนะฮะเราไม่ไม่ออกชื่อนายพลนะฮะเขาบอกไม่ใช่ประสงค์ไม่ใช่อะไรหรอกภูมิพลแห่งสิริกิติ์ก็ฟังแล้วตกใจคนลุกเลยว่าเพราะว่าพอดีเขาเห็นว่าเป็นโลโก้ในหลวงด้วยซึ่งเราขออนุญาตทางสำนักราชเล
ครับผม อ่าครับผม อืม อ๋อ อ๋อครับครับ